สวัสดีทุกคนนะครับ สวัสดีปีใหม่ทุกคนนะครับ เหมือนหลังเข้านะ อ๋อเขาต่อยกันอยู่อะเมื่อกี้ คนนี้เขาอยู่ชั้นบนน่ะ โอ๊ย มีเกาะสามเม็ดเลย เมื่อกี้นี้ไม่น่ารีบซ้ำเลยครับ น่าจะคนนะคนนี้ เล่น ยู เอ็ม พี นะครับ ปืน ยู เอ็ม พี น่าจะดีกว่า เขามีเพื่อนไหมเนี่ย อยากเก็บของอะ แค่นี้พอ ได้ ชาร์จเลยได้ไหม เราจอดตรงนี้แล้วกัน มันเห็นด้านขวาเลยเมื่อกี้ เล่นระเบิดได้อยู่ สักสามสิบ โอเค เหมือนจะเป็นคนนะครับที่บ้านนี้ มีคนประชิดอะ มีคนเดียว เอ้หมด มีมอเตอร์ไซค์ ลาด <laughs> ไปลาดเข้ามา เข้าไปอยู่ในบ้านดีกว่าทุกคน กล่อง ก็ดีเขามีกระสุนเขียวนะ เชื่อละแบตจะหมด ขอชาร์จแบต ด้านหลังเราไม่มีนะ หวังว่าจะไม่มี มี เอ ดับเบิลยู ยิงจากด้านหลังด้วย ชิบหายแล้ว <laughs> เข้าบ้านเลย สวย
Victory belongs to
โอเคสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับกด subscribe ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ